เมื่อซูเปอร์ฮีโร่เบื่อที่จะปกป้องโลกแล้ว ตัวร้ายคนนี้จับตัวประกันมาเพื่อล่อให้ซูเปอร์ฮีโร่เบอร์หนึ่งของโลกมาช่วยเธอ แต่พอเขามาถึงแล้วกลับไม่พบอะไรเลย ที่แท้มันเป็นแผนของตัวร้ายที่ล่อให้เขามาติดกับ ทั้งคู่ปะทะฝีปากกันอยู่พักนึง ตัวร้ายจึงสั่งยิงเลเซอร์ลงมาใส่เขา แต่มันก็ดันไม่ทำงาน ระหว่างที่รอเลเซอร์ทำงานและเถียงกับตัวประกันอยู่ ด้านซูเปอร์ฮีโร่ก็มีท่าทีแปลกๆ เขาออกจากกับดักไม่ได้ และมีท่าทีหมดแรง ดูเหมือนว่าเขาจะแพ้ทองแดง ทันใดนั้นเลเซอร์ที่กลับมาทำงานได้ก็ยิงลำแสงลงมาใส่เขาแบบเต็มๆ แรงระเบิดรุนแรงจนกระทั่งระเบิดภูเขาได้ และก็มีบางสิ่งพุ่งออกมาด้วยความเร็วสูง นั่นคงเป็นฮีโร่ของเราแน่ๆ เขามาช่วยแล้ว แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พุ่งเข้ามาคือโครงกระดูกของเขาต่างหาก นี่ฝั่งตัวร้ายชนะแล้วหรอ อาจจะยังนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วในตอนที่กำลังปะทะฝีปากกัน เขาใช้พลังความเร็วของเขาหนีออกมา และคิดได้ว่าทุกอย่างมันน่าเบื่อไปหมด ทั้งคู่ต้องทำแบบนี้มาหลายร้อยรอบแล้ว ชาวเมืองไม่ได้ให้ทางเลือกกับเขาเลย เขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต ในตอนนั้นเองเขาก็คิดแผนออกด้วยการแกล้งตายนั่นเอง ตอนที่ลำแสงยิงลงมา เขาก็แค่เอาโครงกระดูกมาใส่ชุดเพื่อปลอมแปลงการตาย และหลังจากนี้เขาจะได้เกษียณตัวเองสักที